จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้าพ่อ
ครับ
เป็นไหนน้อมือนี่
อันนี้ก็เขาดีอยู่ดอก
เขาดีอยู่เนาะ
ครับ
เขาบนล่างจังน้อยพ่อ
บนล่างสองน้อย
โอ้บนล่างสองน้อยถือว่าโอเคอยู่ข้างล่างซั่น
แปดกับสี่มาสุดเลย
เออแม่นอยู่พ่อ เลขชนเนาะมึงดูท่านผู้ชมขานี่มึงดู อันแรกกับแปดกับสี่เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปาด อันที่สองกับสี่ อันที่สามนี่จะบ่มีอันสุดท้ายก็สี่อีก แปดมาหลักร้อยอีก
ร้อย
อืม
ที่สี่ก็ลักร้อย
อืม เอา ถือว่าคักเติบอยู่ ปาดว่าระวังแปดกับสี่แปดกับสี่ก็มาเฉพาะกิจเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คักคักคัก แถมตัวเจาะก็มีพีก
ถ้าชาติก็สี่สามห้า
เอากาชาดบ่พ่อตัวใดเกาะสี่สามห้า
สี่สามห้าเจ็ดเจ็ด
สี่สามห้าก็เจ็ดเจ็ดอ้าวสามห้ากับเขาคือเก่า โอ้เขาเบิดเขาเบิดโอเคโอเค เอาไปต่อพ่อเฮา ไปต่อไปต่อ ฮานอยวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขลักหยังพ่อจ๋า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้า หก เจ็ด แปดเก้า ตัวประกบศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้าสองสามศูนย์ ระวัง เก้ากับห้า เอามาแท่ละเก้ากับห้านี่ วันจันทร์นี่เก้ากับห้าบ่มาตัวใดก็มาตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่เป็นจั่งซี้มาตลอดเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางเล่าเอ้ยฮานอย สำหรับมืออื่นวันที่ยี่สิบสองชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนำไปเปรียบเทียบนำไป เหตุการณ์บ้านหรือนำไป ไปเมืองเทียบกับตัวเลขที่ท่านผู้ชมมักชอบก็แล้วกันลาวพัฒนาอยู่ในหนีแท้แน่นอนแล้วก็ ชุดที่พ่อพรมให้ไปนะคะ ชุดที่พ่อพรมให้ไป ลาวพัฒนา ก็เอามาเทียบใส่กันนะคะ เอามาเทียบใส่กันได้เลย เอาว่างให้เทียบใส่กันให้ ท่านผู้ชมได้เห็นไปนำกัน สำหรับฮานอยมือนี้มืออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขที่จับคู่บนล่างก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เอ่อเลขวิน เก้าห้าสองสามศูนย์ ให้ระวังเก้ากับห้าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมกับมือพิจารณาตามนี้เลยพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮานอยกับลาวพัฒนาบ่
ครับมื้อนี้ก็เข้าดีอยู่ดอก ว่ามันไปบ่ได้โดนมันก็ต้องมาว่าซั่นดอก แต่ว่าตัว ถ้าวังตัววิ่งนี่ เข้าจนสุดมับเลย แปดกับสี่มาก่อนหมู่เลย ว่าถ้าวังแปดกับสี่ก็ได้
แปดสี่มาก่อนหมู่เลยเนาะโอ้แน่นอนอีหลี
ครับ สี่มาก่อนหมู่เลยก็ไล่มาไล่มาเอาจนสุดมับละแปดก็ได้
จ้า
สุดทั้ง กาชาติก็เขาสี่อยู่ นะไปไล่มาหมดละว่าทั้งสี่หาน้อยพุ่นละ แต่ว่ากันสุดท้ายมันน่ะว่าตองหกตัวว่านี่
จ้า
เลยกุดไปก็ เขาสี่สามอยู่หรอกว่ามันก็เขาเขาโลดอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ วันนี้ก็ได้หัวยุ่มยุ่มเราได้เต้นขึ้นอยู่หรอก
อืออืม
ช่วยก็ได้ บ่ได้ไปหลายมื้อดอกมันกลับมาแล้ว
จ้า
เพื่อนกับเล่าก็อยู่ในนี่ละ พี่กันหน้าบางผู้ซื้อก็ได้ขัดออกไปห้าเทียนว่าออกไปห้าเทีย อันนั้นหนึ่งมันก็อยู่ในนี่ละว่า ทุกเทียมันก็ออกไปดอก คันเขามันก็เขาบนล่างอยู่ในนี่ละเล่าก็ได้ ทั้งทุกเทียว่าว่าแถวนี้บุเด้อ ถ้าจะเขาบ่เขาบ่ฮู้คือกันบ่เกินก็น้อยก็ อาจสิเขาบนล่างคือเก่านั่นล่ะ มันไปบ่รอดดอกมันกลับมาคือเก่าแล้ว น้อยก็ได้ ผู้ซื้อก็ได้แค่เงินกันเข้าปะเนี่ยดีปะเนี่ย
<laughs>
ซื้อไปเด็กไปน้อยมันละว่ามันก็ เขาดีอยู่ มันก็เขาจะเศร้ามันว่าอันใดก็ได้ ตื่นขึ้นซื้อเลยหยังกันมากะทั้งหุ่นทั้ง น้อยหยังแม่ว่าเล่าหยังแม่ว่าเล่าสารพัดเล่ารถ ถ้าเศร้าไปหา สามโมงก็ได้ถ้า ว่านี่จากเที่ยงไปหาคำก็จะว่าน้อยว่าเล่าหยังแม่ผู้บานก็หลายคือกันทั้งหุ่น ผมเบิ่งมามันก็ว่ามันเขาอยู่นะแต่ว่าก็ได้ ผู้มักเล่นกะ เอาแต่เสียวเรางั้น มันเข้าไปสู่แนวปานเนี่ย มันก็เป็นจุดนี้มันเป็นจุด ได้ทุกแนวอีหลีเนี่ยผมเบิ่งแล้ว
ขอบจักรวาลที่พ่อ
ออกจักรวาลได้ทุกแนว สำคัญที่สุดก็เป็นตัวระวังนี่ละ เขา ดีดีมากหลายเมื่อแล้วมันเขามากก็ได้
ระวังตัวใดมาตัวนั้นติ
ครับอืมเพราะว่าน้อยว่าเล่าว่าไทยหยังเขาได้เบิดเนี่ยสองตัวเนี่ย
ฮะ
บ่มีเว้นเลยไทยกับเขาเล่ากับเขาน้อยกับเขาอยู่นี่ละ ผู้จังหนึ่งเขาไปถามหารถตื่นขึ้นมาถามหารถใช้ ตัววิ่งอยู่ใส่ให้เขาไปแค่สองตัวเขาเหมือนจังมื้อนี้เขาได้หลายอยู่มื้อเนี่ย
โอ้ยได้แล้วเนาะ
มันไปสุดบับเนี่ยบอกเขา
อืม
มีหยังวิ่งหมดเด้อว่าสนอกอย่าไปจงไว้เด้อว่าสนอก มันก็ได้สันตัวเนาะเขาเบิดปานเนี่ย
แม่นอยู่พ่อ
มันเป็นจังซั่นตัว ตัวนี้เขาดีครับเนี่ยตัว สองตัวเนี่ยตัวระวังตัววิ่งเนี่ย กับตัววิ่งเนี่ยเขาดีครับ
จ้า
ครับคำแนะนำก็มีเท่านั้นล่ะไม่มีหยังหลายหรอก
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทาง เล่ากับชุดนี้ล่ะติพ่อชุดเก่านี่ล่ะติ
ครับ
จ้าเอาก็ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆคือเก่า แตก หาน้อยหกน้อยไปเลยเล่าพัฒนาก็แตกมื้ออื่น บนล่างไปเลยให้ท่านผู้ชมได้ยิ้มได้หัวมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ